จะได้ร่วมลุ้นกับการรับลายเซ็นจากน้องๆด้วย
ทอง
แล้วก็จะได้ถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดด้านบนเวทีด้วยนะคะ
ถามกันเองตอบกันเองนะคะ เพราะว่าใช้ไม้ยาวอยู่นะเนี่ย เอฟ ซี ก็เริ่มมารอนะคะ โอเคหรือยังเสื้อเอาไปถามให้ไหมว่าเขาอยู่ถึงกี่โมง ใครที่เข้ามานะคะ ถ้ากดติดตามอ่ะ <laughs> ขอให้ถูกหวยอ่านี่คนนี้ขายเสื้ออ่าใครกดติดตามขอให้ถูกหวย ถามเขาดีไหมอยู่ถึงกี่โมงคะน้องครับอยู่ถึงกี่โมง อยู่บูธถึงบูธอยู่ถึงกี่โมงห้าหกโมงห้าหกโมงนะไม่ใช่หกทุ่มอ่าได้ยินหรือยังคะห้าหกโมงเย็นนะคะโอ้ขอบคุณนะคะ ตามให้แล้วอ่าทักทายแบบพวกมือไลฟ์มือ creator สวัสดีห้าร้อยเก้าสิบสามคนดูค่ะ
ขอบคุณเชฟยิสด้วยนะคะ สนับสนุนนะคะเมนูพิซซ่าลอฟบอยนะคะเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในงานนี้แล้วนะใครที่ยังไม่ลองไปชิมนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะคะ
ในโซนร้านของเชฟยิสนะคะก็จะอยู่ทางโซนด้านหน้าร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเชฟยิสเนี่ยก็จะมาร่วมนะคะสอน
เดี๋ยวน้องจะมาขึ้นเวทีตรงนี้นะคะ
การโชว์ทำอาหารนะคะกับน้องๆทีมหมอนทองวิทยาด้วยไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยนะคะใครจะได้ชิมฝีมือน้องๆกันบ้างนะคะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
อันนี้เป็น พี่ๆป้าๆแม่ๆทั้งหลายนะคะมาคอยนะคะ โอ้วันนี้ผิดหวังเลยไม่เจอพี่ต้อมพี่โทนไม่เจอน้องออฟนะคะใครเห็นพี่ๆน้องๆอยู่ตรงไหนฝากเซฮายคนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะอ่าคุยกันเองตอบกันเองนะคะแฟนๆหรือจะให้ลงก่อนหรือว่าไลฟ์ต่อไหมหรือว่ามาดูกันใหม่เพราะว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าน้องๆมาหรือยังจ้ามีคนยิ้มให้ <laughs> เคล็ดลับคือเรายิ้มให้เขาก่อนเขายิ้มให้เรานะอ่ะมาอีกคุณลุงคุณลุงรักษาความปลอดภัยท่านนี้เบื่อเบื่อแอดแล้วแหละมาถามสามครั้งแล้วส่วนมันก็มีคนมาถามนะว่าน้องมาเวลาไหนยังไงอุ้ยตายได้ดอกกุหลาบด้วยตายแล้วสั่นไปหมดเลยอ่ะอุ้ยตั้งแต่อายุย่างเขาห้าสิบอ่ะไม่เคยได้กุหลาบเลยนะนี่คือกุหลาบดอกแรกว่าเนี่ยดูสิใครให้เนี่ยไปขอบคุณก่อนนะพี่แทนเหรอโอ้ขอบคุณมากน้องอะไร พี แอล เอ อะไรปลาเหรอตายแล้วชีวิตไม่เคยได้กุหลาบตายแล้วฉันจะได้ค่าไม้กันสั่นแล้วอ่ะทุ่มเทมากนะเพราะเป็นปกติเป็นคนใจสั่นเอ้ยมือสั่นเนาะก็เลยต้องทุ่มทุนสุดตัวไปซื้อไม้กันสั่นขอเบิกคุณลูกไก่คุณลูกไก่บอกว่าเดี๋ยวฉันซื้อเสื้อให้เธอเพราะว่า เสื้อน่าจะถูกกว่าไม้ <laughs> ไม่รู้ใครฉลาดกว่าใคร ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดอกกุหลาบ ตั้งแต่พี่อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ตั้งแต่พี่ไม่เข้าลัทธิความรักไม่เคยได้เลยนะกุหลาบอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อนนะ ไม่ได้ได้มาตั้งแต่ ไม่ได้กุหลาบมาตั้งแต่อายุสามสิบห้ามั้ง <laughs> รักโรครักสัตว์ไปเรื่อย คือจริงๆอ่ะอยากอยู่ในบูธนะคะ แต่ว่ากลัวพลาดนาทีที่น้องเดินเข้ามาใช่ไหมทุกคนจะชอบใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนจะชอบนาทีที่น้องเดินเข้ามาเนาะแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ ยังเคยข้ามฝันงดงามนั่น ใช่ไหมคะ เพลงประกอบ ใครมีเพลงดีๆแนะนำมาค่ะ พี่ร้องได้หมด <laughs> ขอบคุณมากนะคะ โอ้โห กดติดตามมาหลายคนเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าจบจบน้องแล้วไปกดยกเลิกนะ ติดตามแล้วติดตามเลยนะ ตอนนี้พี่ลูกไก่เขาบอกเขามีคนติดตามแสนกว่าจริงหรือเปล่า เขามีคนติดตามแสนกว่าเขาบอกพี่เขาคุยทับพี่ช่องพี่นะคนติดตามนะเรือนหมื่นตั้งเรือนหมื่น <laughs> ของพี่กุ๊กไก่เรือนแสนเนาะ จัดที่ไหนคะอยุธยาอยุธยาซิตี้พาร์คค่ะขอดูหน้าแอดหน่อยตายแล้วคืนนี้ <laughs> อย่าดูเลยถ้าดูรับรองมีคนกดออกเยอะ อะไงเอาไงดีอะจะลงก่อนไหมหรือว่าจะให้แช่อย่างนี้ ถ้าแช่อย่างเงี้ยเดี๋ยว power bank อยู่ไหนก็ไม่รู้ power bank อยู่ในรถ จริงๆอาจจะกลับตั้งแต่เที่ยงนะคะ นี่เมื่อกี้มาซื้อลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยอร่อย อ่ะดูของกินไปก่อนน้องๆยังไม่มาค่ะบอกว่าน้องๆจะขึ้นเวทีบ่ายสองตอนนี้กี่โมงแล้วคะบ่ายโมงกว่าลูกชิ้นเจ้านี้มาซื้อไปแล้วนะคะ อ่า <laughs> ยิ้มให้ <laughs> หอยตัวใหญ่มาก คืออาจจะอาจจะภาพยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าวนๆพยายามวนๆอยู่ที่ประตูนะคะอยากจะไปรับน้องอ่ะเพราะว่าปกติจะดูตามจากพี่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 ต้นกับพี่ออฟใช่ไหม พี่ต้นกับพี่ออฟเนาะ วันนี้ น้องอยู่บนรถกำลังมาตายประเสริฐมาก พี่มังกรน้องแก้มใสขอบคุณนะคะอยู่ตรงช่วงไหนแล้วเอ่ย อยู่ตรงช่วงไหนแล้วเอ่ยเพราะว่าเราจะได้ลงไลฟ์รอหรือว่าเราจะไปไลฟ์อะไรอ่ะ ขอบคุณนะคะติดตาม creator กันมาโอ้โหพี่ลูกไก่เขาคงยิ้มนะ <laughs> อยากจะบอกช่องตัวเองอาย <laughs> แม่บ้านเข้าครัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่ต้อมกับพี่ออฟเออ พี่ต้อมกับพี่ออฟใช่ แล้วพี่บอกพี่ต้อมกับอะไรเมื่อกี้พี่พูดผิดเหรอพี่ต้นกับพี่อะไรใช่ไหมพี่ต้อมกับพี่ออฟชัดมากชัดมากคืออะไรสัญญาณใช่ไหมคะหรือชัดเจนในใจ ไม่ชัดได้ยังไงเมื่อกี้ลงทุนมากนะคะเพราะปกติเน็ตพี่กาก เน็ตพี่กากนะคะเมื่อกี้พี่ไป เอ ไอ เอส มา up speed เน็ตขึ้นมาเป็นเงินถึงเจ็ดสิบบาท ห้าจี ห้าจี มันเขียนว่าเจ็ดสิบบาท ห้า ห้าจี อ่ะ ห้าจี เจ็ดวัน แต่พี่บอกว่าพี่จะใช้แบบแรงๆสองชั่วโมงนี้น้องเขาบอกถ้างั้นก็ ก็เดี๋ยวก็หมดครับพี่ เออ เอ เอส บอก <laughs> นะเห็นไหมเป็นแฟนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออนุญาตทุกประการนะคะ ใครจะแคป ใครจะเอาไปทำต่ออนุญาตทุกประการนะคะ เพราะยังไงยังไงก็เป็นการเผยแพร่งานของน้องๆเนาะค่ะ เพราะว่าคอนเทนต์ที่ไม่คอนเทนต์ที่ไม่น่ารักของน้องไม่มีเนาะเชื่อใจกันว่าอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อใจกันเวลาที่แคปไปหรือว่าบันทึกไปนี่เอาไปเผยแพร่ต่อก็ ก็ยินดีมากนะคะ อนุญาตทุกประการนะคะ มาอีกแล้ว คุณลุงคนนั้น <laughs> คุณลุงคนนั้นหลบฉันไปแล้ว ฮะอย่าบอกนะว่าเขาฉันขึ้นผิดทางทำไมมีเสียงดังๆทางโน้น <laughs> ไปก่อนนะไปดูฮะ
สวัสดีค่ะ
ไว้ไปดูซิไปดูซิฉันขึ้นผิดทางหรือเปล่า
ไหนคะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่าป่ะ อ่า
โอ้น่ารักมากนะคะแถวหน้านี่จ้างมาคนละยี่สิบนะคะแถวหลังลืมจ่ายเงินใช่ไหมคะ
อยุธยาซิตี้พาร์คค่ะใครที่ถามมานะคะแต่เสียงดังนะคะ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศงานณอาฮาลาลครั้งที่สองนะคะงานนี้เราจัดกันเจ็ดวันเต็มๆเลยใครมาตั้งแต่วันแรกบ้าง
อยุธยาซิตี้พาร์ค นะคะ อ่ามาดูมาดู ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะตื่นเต้นมากเลยติดตามก็คือติดตามพี่ลูกไก่นั่นแหละค่ะ
มีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอมาวันนี้วันแรกเลย
อุ๊ย
ทันทีวันนี้เราจัดกันวันสุดท้ายแล้วนะคะเจ็ดวันต่อเนื่องตั้งแต่วันที่
<laughs> อยากกิน
ยี่สิบเก้า มกราคมมาจนถึงวันนี้ค่ะ
โอ้คนนะคะเนี่ย
สี่กุมภาพันธ์นะคะซึ่งบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานมหกรรมอาหารฮาลาลที่เราจัดกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเราก็มีโอกาสได้มาจัดกันที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คด้วยได้รับการตอบรับนะคะจากพี่น้องชาวมุสลิมรวมไปถึงนะคะต่างศาสนิกด้วยนะคะที่มาเดินช้อปปิ้งอยู่ภายในศูนย์การค้าด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าในงานของเราเนี่ยนะคะเราก็มีร้านค้าต่างๆรวบรวมไว้ให้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวมีใครไปทานอาหารอะไรกันแล้วบ้าง
คนเริ่มเยอะแล้วแคปได้เลยนะคะจะขอบคุณมากแล้วแท็กมาหาหน่อยนะคะแท็กมาหาพี่ลูกไก่หน่อยนะคะใครที่เอาไปเอ่อเอาไปทำต่อหรืออะไรเงี้ยค่ะเนาะ แฟนเยอะเลย
อร่อยนะอร่อยทุกเมนูเลยค่ะลองไปเดินดูนะใครที่ยังไม่ได้ทานนะคะจะมีหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นของทานอิ่มของทานเล่นของคาวของหวานซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาหารฮาลาลทั้งหมดเลยค่ะกว่า
คนเยอะเลยนะคะ
หกสิบ ร้านค้าเลยทีเดียวนะคะนอกจากที่จะมีร้านอาหารต่างๆอยู่ภายในงานแล้วกิจกรรมด้านบนเวทีเรามีกันทุกวันนะคะตั้งแต่วันแรกเลยแต่งานพิเศษวันนี้ก็คือเราจะได้เจอกับใครนะคะ
มาเชียร์ใครครับ มาเชียร์ใครลูก มาเชียร์ใครครับโอ้ยเขินเบอร์อะไร เชียร์พี่เตโอ้เชียร์พี่เต
น้องเตคนเดียวเลยเหรอคะ อะไรนะอาจารย์สกล
น้องบอกมาเชียร์น้องเต
เอาน้องนาวด้วยนะคะจะบอกว่าวันนี้ถูกใจเอฟ
น้องมาเขาแจ้งในกำหนดการว่ามาประมาณบ่ายสองนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว
ซีแน่นอนเพราะว่าเราได้ข่าวมาแล้วว่า อาจารย์สกลค่ะยกน้องๆทีมหมอนทองวิทยามาทั้งทีมเล
นั่น ยี่
ย กี่คนนะคะสิบสิบเท่าไหร่นะสิบห้าคนเลยเหรอคะเวทีเราพอไหมคะตรงนี้
โอ้สิบห้าคนนะคะทุกคน
เราต้องต่อเวทีเพิ่มไหมเอ่ยไม่เป็นไรนะจะพอแหละนะคะเพราะว่าน้องๆน่าจะนั่งเบียดก็ได้นะคะเราชอบความอบอุ่นนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องยังเดินทางมากำลังใกล้จะถึงแล้วพวกเรารอไหวไหมคะ
สิบห้าคน อ้าวใกล้จะถึงแล้ว
ไหวเนาะอีกแป๊บเดียวนะคะพอน้องมาถึงเนี่ยอยากจะขอเวลาให้น้องๆได้ทานอาหารสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับน้องๆด้านบนเวทีพร้อมกับใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์ด้าน
อ๋อ น้องมาถึงแล้วน้องต้องทานอาหารก่อนนะทุกคน เราจะอยู่ต่อไหมหรือว่าเราจะ
ของ